สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้แอดจะได้มาบอกนะครับ ประโยชน์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ เวลาเราเลี้ยงไม้นะครับ เป็นหยัง คือ บ่ได้ถึงสามกระสอบกว่าจนถึงสี่กระสอบนะครับ สาเหตุที่ว่าบ่ได้ก็คือการอัดไม้นะครับ การเลี้ยงไม้นะครับ หลายคนที่ว่าหลีกเลี่ยงในจุดนี้ก็คือ สอดใส่เข้าไปตามช่องว่างแล้วก็อัดด้วยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันแน่นไปเลยนะครับ แล้วที่นี่เป็นหยัง เอฟ ซี คือเฮ็ดบ่ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้ง เอฟ ซี บ่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ นะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้ก็คือ อุปกรณ์จับท่อแกนกลางนะครับ บ่ให้ เวลาเฮาเลี้ยงไม้ เฮาบ่ต้องมาพะวงเกี่ยวกับศูนย์กลางของเวลาเฮาปิดถังจะปิดลำบากจังซี่นะครับ สำหรับวิธีทำ แอดจะได้ วางลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับ บนคำอธิบายนะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดหาแล้วก็ ชมวิธีทำแล้วก็เฮ็ดตามได้เลยเฮ็ดง่ายๆนะครับ ประโยชน์หลากหลายมากเลยนะครับ เวลาเฮาเลี้ยงไม้จะสะดวกสบายนะครับแอดก็เลยมาเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า สาเหตุบางคนนะครับของ เอฟ ซี นะครับที่ว่า เฮ็ดบ่ได้ถึงสามกระสอบจักเทื่อนะครับ ก็เพราะว่าหยังติ เพราะว่าการเลี้ยงไม้นะครับบ่ได้อัด บ่ได้ เฮ็ดแน่นแบบแอดแบบนี้นะครับ มันก็เลยบ่ได้นะครับ แต่แอดมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เพราะว่าซอย ซอยในการจับท่อแกนกลางบ่ให้โยกเยกนะสินะครับ เวลาเราอัดไม้เข้าไปมันก็อยู่นิ่งตลอดนะครับ แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราตัดไม้พยายามตัดตัดให้ท่อกันให้เบิดเลยนะครับ เอาคืบหนึ่งก็คือคืบหนึ่งนะครับ เพราะเพราะว่านะครับ เห็นบ่ถ้าเกิดมันมันเลยมาหน่อยหนึ่งเส้นหนึ่งก็บ่ได้ครับ เบิ่งตัวนี้นะครับ เห็นบ่ เวลาเราจะวางอีกสั้นหนึ่งต่อมามันมันก็ยองกันอยู่นะครับนี่ นะครับแอดตัดเลยมาประมาณเส้นหนึ่งหรือสองเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับที่แอดชี้ให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือสาเหตุการตัดบ่ทอกันนะครับ ถ้าเราตัดทอกันนะครับ เวลาเราวางฟืนอีกอันหนึง มันจะวางเสมอกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรา ตัดบ่ทอกัน มันก็จะจะค้ำกันอยู่แบบนี้นะครับเฮ็ดให้เกิดช่องว่างเห็นบ่ครับนี่ อันนี้คือข้อเสียในการตัดไม้ที่ว่า บ่ทอกันตลอดนะครับ แม้กระทั่ง ห่างกันประมาณเส้นหนึ่งก็บ่ได้นะครับครึ่งเส้นก็บ่ได้นะครับต้องเป๊ะเลยนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องว่างในการที่ว่า เฮาเลี้ยงไม้แล้วไม้ก็สิบ่ได้เต็ม เต็มอัดแน่นเต็มที่จังซี่นะครับ มันก็มีช่องว่างแล้วก็สาเหตุที่ว่า เฮาจะได้ถ่านน้อยลงจังซี่นะครับ ก็ได้มาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่าเฮาสมควรปฏิบัติอย่างใดนะครับ เวลาเฮาเลี้ยงไม้นะครับ สำหรับ มือเก่าหรือว่าเฮ็ดเป็นแล้วก็น่าจะ นึกภาพออกง่ายนะครับ แล้วก็ คุ้นเคยนะครับ สำหรับคนที่ว่าเขามาใหม่ๆนะครับ ก็จะได้รู้นะครับ ว่าวิธีการเฮาเลี้ยงไม้เฮาต้องใส่ใจในจุดนี้นะครับ ที่สำคัญ ก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่ว่าแอดบอกนะครับ ใส่ดีนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็การลงทุนก็บ่ได้หยังยากนะครับ นะครับ เป็นอุปกรณ์จับท่อแกนกลางนะครับ ไปเฮ็ดนะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วก็จะ ได้ถ่านหลายนะครับ นะครับ อันนี้คือเป็นตัวซอยที่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ